ชายแดนไทยส่อวิกฤต กัมพูชาอาจกำลังรุกล้ำดินแดน สว.นพดลออกมาเปิดเผยข้อมูลสุดช็อกที่อาจทำให้หลายคนต้องจับตาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิด แต่ประเด็นนี้มันซับซ้อนกว่าที่คุณคิดเยอะ นายนพดล อินนา ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ กมธ.ที่กำลังศึกษาเรื่องการยกเลิกบันทึกความเข้าใจ MOU ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่กมธ.ได้ลงพื้นที่สำรวจชายแดนจริงณจังหวัดตราดเมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา เราไม่ได้นั่งเทียนเขียนรายงานแน่นอนครับ นายนพดลกล่าว เราลงไปดูของจริงไปเห็นกับตาไปคุยกับทหารเรือที่ดูแลพื้นที่ชายแดนโดยตรง แล้วเจออะไรบ้าง สิ่งที่กมธ.พบเจอระหว่างการลงพื้นที่นั้นน่าตกใจทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลักหมุดชายแดนที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นหลักหมุดสุดท้ายที่ปักไว้บนพื้นที่ No Man's Land หรือพื้นที่ที่เป็นกลางระหว่างสองประเทศ นายนพดลเล่าว่าทางฝั่งกัมพูชาดูเหมือนจะไม่ยอมรับหลักหมุดที่ เจ็ดสิบสาม นี้ และมีความพยายามที่จะขยับหลักหมุดเข้ามาในฝั่งไทย นอกจากนี้หลักหมุดที่ เจ็ดสิบสอง ก็หายไปทำให้ต้องใช้หลักหมุดชั่วคราวแทน แต่เดี๋ยวก่อนมันมีอะไรที่มากกว่านั้น จากการสำรวจยังพบว่ากัมพูชากำลังก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่คล้ายกับแนวดักตะกอนยื่นล้ำออกมาในทะเลบริเวณสุดปลายเขตแดนไทยที่เชื่อมต่อกับกัมพูชาซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งของประเทศไทย ผมเลยบอกให้ทัพเรือลองเอาแผนที่ดาวเทียมมาเปรียบเทียบย้อนหลังดูจะได้รู้ว่าพื้นที่ของเราโดนกัดเซาะไปมากแค่ไหนแล้ว นายนพดลกล่าว ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะหากข้อมูลเหล่านี้เป็นความจริงนั่นหมายความว่าอธิปไตยของชาติกำลังถูกคุกคาม และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญเราควรจะยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่ นายนพดลอธิบายว่า MOU เหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีคณะกรรมการร่วมระหว่างไทยกัมพูชา จี บี ซี อาร์ บี ซี และ เจ บี ซี อยู่แล้วซึ่งคณะกรรมการเหล่านี้ทำหน้าที่ในการเจรจาและแก้ไขปัญหาชายแดน ไม่ว่าจะมี MOU หรือไม่มีคณะกรรมการเหล่านี้ก็ยังคงทำงานต่อไปได้ นายนพดลกล่าว ประเด็นสำคัญคือทั้งสองฝ่ายต้องมีความจริงใจและเคารพซึ่งกันและกัน แต่ตรงนี้แหละที่อาจมีความเห็นต่าง บางคนอาจมองว่า MOU เป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์และแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างสันติวิธีในขณะที่บางคนอาจมองว่า MOU เป็นอุปสรรคต่อการปกป้องอธิปไตยของชาติ และเพื่อไขข้อข้องใจนี้นายนพดลได้ประสานงานกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเคยผลักดันเรื่องการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยที่ดำรงตำแหน่งให้มาให้ข้อมูลต่อกมธ.ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ แล้วทำไมต้องเป็นนายอภิสิทธิ์เพราะนายอภิสิทธิ์เคยพยายามที่จะยกเลิก MOU แต่ไม่สำเร็จการมาให้ข้อมูลของท่านจะช่วยให้กมธ.เข้าใจถึงเหตุผลและอุปสรรคในการยกเลิก MOU ได้อย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้นายนพดลยังตอบโต้ข้อสังเกตของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตั้งคำถามว่าทำไมรัฐบาลไม่ใช้กลไกสภาในการยกเลิก MOU แต่กลับจะทำประชามติ ขณะนี้กมธ.ของสวกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่นายนพดลกล่าวเราจะยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักและจะให้ข้อมูลกับประชาชนอย่างโปร่งใส คำถามสำคัญที่อยากชวนทุกคนคิดคุณคิดว่าเราควรยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่การยกเลิกจะส่งผลดีหรือผลเสียต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชา และที่สำคัญที่สุดเราจะปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างไรในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเช่นนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคน